ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
จังน้อยก็เดี๋ยวว่ามาทวงหนี้
ครับ เปิดไปเด้อครับแผ่นที่สองตอนที่หนึ่ง อยู่แผ่นที่สองครับ ครับเออถ้าเพิ่นไกลเรากับกับว่าเป็นหยังครับน้องๆนักศึกษาเบิ่งน้ำคุณตาคุณยายครับ อันข้อหนึ่งคนที่ถามว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าว่ามั่นใจก็ให้ถามคนกลางๆเบิ่งครับ ว่าข่อยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่าจะสิเด้อครับ ครับอายุเท่าไหร่แล้วก็ขีดขีดให้มันตรงช่องที่อายุเจ้าของเกิดเด้อครับ มีหกสิบถึงหกสิบห้าหกสิบหกถึงเจ็ดสิบครับ สถานภาพรุ่นนี้แล้วก็น่าสีโสดมีอยู่บ่ครับ ครับ ครับขีดขีดขีดเครื่องหมายเลยนะครับขีดเครื่องหมายเลย ระดับการศึกษาครับ จบประถมมัธยมครับจบป สี่จบป ห้าก็ขีดข้อหนึ่งครับ ทั้งคณะผู้จัดงานกับขออนุญาตขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่หลายๆครับที่มาร่วมมื้อนี้มากหน้าหลายตาครับผม มันนี่แผ่นแผ่นสุดท้ายมันจะมีให้เขียน ครับ ก็ขออนุญาตคุณตาคุณยายเขียนในจักน้อยเขียนให้ครบทั้งสามข้อครับ แผ่นสุดท้ายนะครับถ้าขีดไปฮอดแผ่นสุดท้ายเนี่ยก็เพิ่นก็สิมีให้เขียน บัดถ้าผู้ใดบ่เขียนแผ่นสุดท้ายก็สิบ่ให้เมื่อบ้านครับ ครับผู้ใดสงสัยข้อใดยกมือขึ้นครับ มานำท่านอาจารย์สวัยกับถามอาจารย์สวัยเด้อทั้งบันย่างครับ บ้านบ้านหน้าค่ำมานำหลวงพ่อพระครูสุวรรณก็มาถามหลวงพ่อพระครูสุวรรณนะครับ บ้านเขาดอกก็มาถามหลวงพ่อพระครูโอภาสครับ อาจารย์วิชัยครับผู้คณะผู้ประสาน
เอาเอาง่ายๆเด้อง่ายๆ คันได้เฮ็ดอยู่ประจำก็คือกาหมองมากที่สุด กับมากนี่มองมองมากก็มากที่สุด ช่องที่หนึ่งก็ช่องที่สองนั่นแหละแต่ว่ายสกาทั้งสองช่องเด้อขอเดียวเนี่ยกาหมองเดียวเด้ ขอเดียวกาหมองเดียวเพราะมันกาเหมือนเด้ ให้ขีดหมองเดียว เอาแผ่นหน้าที่สองผู้ได้แล้วแล้วยกมือคืน หน้าที่สองแล้วแล้วยกมือคืนฟังนี่ดิแล้วไปนี่ เอาเก้าแล้วแล้วเอาหน้าที่สามสามเลยบ้านหน้าที่สามแล้วเราไป ศีลแล้วเราไปศีลน่ะเอาแล้วแล้ว ต่อไปหน้าที่สี่ภาวนาได้บ้านเนี่ย แล้วเบิดแล้วเอาขึ้นลอกเร็วเถอะ เอาบ่ได้ลอกเฮ็ดเองที่นึกว่าคือนักเรียนอยู่วัดสนอก
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ